สวัสดีครับ มาผมมาพ้อกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศล เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับวันนี้ พาพี่พาน้องนะครับมา เมืองนะครับรถเกี่ยวเนาะ นะครับมาเมืองรถเกี่ยว สำหรับลูกค้าที่ หารถนะครับ มือสองนะครับรถเกี่ยวมือสองเนาะ ราคาบ่แพงจนเกินไปนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็น รถเทิร์นเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ่ะก่อนสิเว้าหน้ามาหลังนะครับเป็นจังไดแน่ นะครับข้าวน้ำซ้ำปลาทั้งบ้านพี่บ้านน้อง อ่าตอนนี้ก็คงสิใส่ปุ๋ยกันแน่นะครับผ่านไปผ่านมาก็ เขาก็เริ่มสิงามเติบแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ นะครับมื้อนี้ก็เลย อ่ามีสินค้าอีก ตัวหนึ่งนะครับ มาเสนอ ให้พี่ให้น้องนะครับผู้ที่สนใจอยากจะ อ่าเอารถหารถเกี่ยวเนาะนะครับราคาบ่สูง นะครับอาจจะเสียงดังเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันติดหนทางนะครับ อ่ามันติดถนนนะครับ อ่ารถ นะครับที่เราจะพาไปเมืองเทละจุดนะครับจุดที่สำคัญสำคัญมัน นะครับอ่าเซลอาร์ตก็ อ่า เมืองเอานะครับผู้ใดสนใจแล้วก็ อ่าเขามาเมืองรถเอาก็ได้นะครับ เขามาเมืองรถเอาก็ได้ อ่าตัวนี้เป็น DC อ่าเจ็ดสิบ อ่า ตัวร่องกระสอบนะครับ DC เจ็ดสิบ ร่องกระสอบนะครับตัวพัด นะครับ อ่ะ แล้วมาเมืองจุดสำคัญมันนะครับ แท็กยางนะครับ อ่าแท็กยางนี่ก็สภาพก็คือใส่ได้อีกอ่าหลายปีนะพี่น้องเด้อ อ่าทั้งสองขางเลยก็ถือว่า อ่าไม่เติบนะครับอ่า บ่ทันได้แตกบ่ทันได้หยังล่ะพอใส่ได้นะครับ แท็กยาง ครับ อ่ารถก็ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าก็ต้องไป อ่า พวกตู้พวกหยังเขาก็ต้องไป เช็คอีกเทื่อนึงนะครับตัวใดมันมีห้อยมี อ่า มันหลุดมันอันนั้นแน่นะครับก็ต้องไป ตัวนี้เพิ่นคันน็อตไว้นะครับ คันน็อตไว้ นะครับ อ๋อพวกข้อพวกหยังก็คือสภาพก็ใช้ได้นะครับพี่น้อง อ่าตัวเดินบ่มีปัญหา นะครับ สายพานเพราะว่าเพิ่นไป อ่าทดลองมาแล้วนะครับ หัวเกี่ยวนะครับ สภาพเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆเลย นะครับ เป็นรถอุ้ม อ่าโทษที่ครับเป็นรถรองกระสอบ อ่าเป็นรถรองกระสอบด้วยพี่น้องเด้อนี่ อ่านะครับ เครื่องติดได้ปกติเดินได้ปกตินะครับอ่าเดินได้ปกติ อ่าก็ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดสนใจราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับเป็นรถปี ปีห้าเจ็ดนะครับเป็นรถปีห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เล่มพร้อมโอนนะครับเล่มพร้อมโอนบ่มีอ่า พร้อมโอนได้เลยนะครับอ่าบ่มีปัญหานะครับสำหรับเล่มนะครับผู้ใดสนใจ นะครับ อ่ะ เป็นรถ อ่า รองกระสอบนะครับ อ่าช่วงนี้ก็รถรองกระสอบก็ถามว่าราคาบ่แรงดอกพี่น้องมันบ่คือรถอุ้มนะครับ บ่คือรถอุ้ม อ่า เพราะว่าอ่าแรงงานเนาะ นะครับส่วนหลายแรงงานก็หายากนะครับฉะนั้นแล้วก็ อ่าบางคนก็ เปลี่ยนมาเป็นรถอุ้มนะครับมีรองกระสอบแล้วก็มาเป็นรถอุ้ม นะครับตัวเดิน อ่า บ่มีปัญหานะครับตัวเดินบ่มีปัญหานะครับเฟืองขับก็ อ่ายัง สังเกตเฟืองขับก็ยัง ยังหลายอยู่นะครับยังหลายอยู่นะครับ อ่า ของอื่นต่างๆก็ แทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังล่ะครับไปปรับปรุงแหน่อ่าบำรุงรักษามันแหน่หน่อยนึงก็คือสิใช้ได้แล้ว นะครับเพราะว่ารถเพิ่นก็ ใช้เอง นะครับเป็นรถเทิร์นเด้อพี่น้องอ่าเป็นรถเทิร์นบ่แม่นรถยึดมาเด้ นะครับ อ่าเพิ่นเปลี่ยนเป็นเอ่อเจ็ดสิบ อ่า ตัวอุ้มนะครับ จากรองกระสอบมาเป็นตัวอุ้มนะครับ อ่ะราคาบ่แพงนะครับอ่า อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ นะครับ ผู้ใดสนอกสนใจรถเกี่ยวก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ อ่าหรือว่าผู้ใดหาอยู่ก็ อ่าบอกต่อๆแชร์ต่อๆกันไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับพี่น้อง สามพัน กว่าคนแล้วครับตอนนี้นะครับ สามพัน กว่าคนแล้ว นะครับผู้ใดสนใจรถเกี่ยวมือสองก็ อ่าเข้ามาเอานะครับถือว่ารถสภาพก็ถือว่า อ่า ยัง แจ่มๆอยู่นะครับ อ้าว เครื่องบ่มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเครื่องระบบเครื่องระบบยังบ่มีปัญหานะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ใดได้ มึงแล้วคลิปแล้วก็รีบนะครับมาจับจองกันนะครับ อ่าหมดแล้วหมดเลยได้มีคันเดียวนะมีคันเดียวนอกนั้นก็จะเป็นรถไถ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นรถไถจอดอยู่อ่ามีตัว ห้าสิบแรงอยู่สองคันนะครับแล้วก็ อ่าตัวสี่สิบแรงคันหนึ่งแล้วก็สี่สิบเจ็ดแรงคันหนึ่งแล้วก็สามสิบหกนะครับคันหนึ่ง เนาะ นะครับ อ่าผู้ใด อ่าอยากจะหูราคา รถไถกับไปนำเมืองคลิปก่อนๆหน้านี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเซลอาร์ตคงจะบ่เว้าหลายดอกเพราะว่าคลิปมันจะยาวเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ สำหรับช่องเซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศลเลาเจริญนะครับมีรถ อ่าเข้ามาเซลอาร์ตก็จะลงให้เมืองเรื่อยๆแหละ นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับผู้ใดได้รถคันนี้ไปก็ เอาไปเกี่ยวรับจ้างให้ได้เงินหลายๆได้พี่น้องเด้อ นะครับเอาไว้แค่นี้แล้วกันสวัสดี ครับ